คลิปนี้นะคะ เฟียจะพาทุกคนมาเดินเล่นแถวย่าน Phraathit
Each time we have a quarrel, it almost breaks my
ใครจะเป็นเน็ตไอก็คือต้องมา Phraathit
'Cause I'm so afraid that we will have to part.
ทุกคนฟังนะ ความลับเน็ตไอคำถามคือ คนเยอะแบบนี้ทำคอนเทนต์ยังไง
Why must I be a teenager?
คลิปนี้นะคะ เฟียจะพาทุกคนมาเดินเล่นแถวย่าน Phraathit นะคะ ก็คือเห็นพสเกาหลีเขามาแล้วก็แบบมาทำคอนเทนต์มันน่ารักดีเราก็เลยต้องมาตาม เริ่มเลยวันนี้มาในลุคของอะไรเนี่ย อูแวเหรอ
เบบี
เบบีอีกเหรอ งงอ่ะ
ร้อนมากเลย
คุณพระ นี่ขนาดเพิ่งเริ่มวันนะ วันนี้เราแต่งตัวกันแบบงงอ่ะ
เป็นคริสต์มาส
เฮ้ย เอาก็ระวัง อันนี้นะคะ เรามาแวะกันที่คาเฟ่แรกก่อนชื่อว่า hcafe นะ คือร้านเนี้ยเขาจะขายแบบพวกบันแล้วก็มีพวกกาแฟด้วยร้านคือน่ารักมาก แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับป้อมพระสุเมรุเลย บอกว่าน่ารักมาก ทุกอย่างบรรยากาศคือดีพิธีอากาศอย่างเดียวโคตรร้อน มุมหน้าร้านตรงนี้คือแบบน่ารักมาก แล้วนี้อะไรเนี่ย
ปลอมตัว
ฮะ ปลอมตัวแล้ววะ
ปลอมตัวเป็นคนต่างชาติ เมื่อกี้พนักงานมาพูดภาษาอังกฤษด้วยนึกว่าเป็นเกาหลีแต่ว่าเปล่าเขาเป็นต่างชาติเอง
ไม่เราก็เดินคืนด้วยจะต้องพูดกับเขาอะฮะ
คนไทย
พนักงานอะเขาไม่พูดภาษาไทยเขาพูดแต่ภาษาอังกฤษ ซึ่งเราอะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เป็นไงคะ สปอตแรก
ยังมาไม่ถึงห้านาทีเลยเหงื่อแตกตัว
รอบนี้เรามีกันแค่สองคนนะ สู้ๆนะเว้ย จะบอกว่าร้านนี้คือน่ารักมาก วายคือใช่สุดๆ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ ที่อีกร้านหนึ่งเดินไปไม่ไกลจากตรงนี้ อูแวะเดี๋ยวเราจะไปกันไหนกันต่อจ๊ะ
เราจะไปร้านน้ำอีกหนึ่ง เป็นร้านน้ำผลไม้ที่น่ารักมาก
วันนี้ก็คือน้ำล้วน <laughs> ข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลย จะบอกว่าเพิ่งเคยมาเดินเส้นนี้แบบจริงๆจังๆ คือมันน่ารักมากพวกถนนอะไรอย่างเงี้ยน่ารักไปหมดเลยอะ
ร้านน่ารักมากเหมือนไม่ได้อยู่ไทยเลยอ่ะ
ได้แล้ว สั่งเป็นแตงโมวันนี้กินแต่น้ำให้ฉี่แตกกันไปเลย
มีน้ำ เฮ้ยดูอร่อยอ่ะ
เน็ตไอดอลก็ต้องต่อแถวเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากขนาดเป็นวันธรรมดา
ใช่ค่ะเป็นวันธรรมดาวันนี้วันอังคารนะเนี่ยไม่ได้วันหยุดเลย
คือจะบอกว่ามีแต่คนแบบแต่งตัวน่ารักแล้วก็มาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยเส้นนี้ใครจะเป็นเน็ตไอก็คือต้องมา Phraathit จะบอกว่าวันนี้คืออากาศร้อนมาก feel like เท่าไหร่วะวันนี้
หนึ่งร้อยป่ะ
ฮะหนึ่งร้อยคือตายแล้ววะเฮ้ยมันเข้าหน้า
เอา มันยังไม่โดนเลย เอาใหม่
ไม่เข้าหน้าปะ
มันดันดีทำไมอ่ะ
นี่เป็น เพราะว่าลมมันพัด
เอาลองเอาใหม่
ก็ต้องนี้ เออคือใครที่แบบร้อนๆแล้วแบบผิวแห้งอะตัวเนี้ยคือช่วยได้ดีมากๆขวดเดียวก็คือสามารถเป็นได้ทั้งแบบบำรุงแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเราแบบ fresh ฉีดก่อนแต่งหน้าหรือว่าแบบระหว่างวันก็ได้หมดเลย
อืม อืม
ไปต่อ
ติดหมดไม่สนถ้าเกิดว่าเขาขับไปแล้วอะดึงไม่ทันนะกูว่า
เฮ้ย ไม่ได้นะ ขอแปะหน่อยนะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ
ข้างๆเราตรงนี้นะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์บางลำพูทุกคนแต่ว่ามันปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดซะหน่อยนะคะตอนนี้คือเปียกไปทั้งตัวอย่าท้าทายกับแดดเมืองไทยนะคือมันร้อนมากถึงตายนะคะก็เลยกลับมาแล้วก็เดี๋ยวขออาบน้ำสักหน่อยนึงคือเฟนอะจองโรงแรมไว้แถวนี้พอดีเพราะคิดว่ามันน่าจะร้อนแล้วเราก็ไม่ไหวซึ่งไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวขอแบบล้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวไปกันต่อค่อยยังชั่วหน่อยก็คือข้างนอกแบบร้อนไม่ไหวอะ อันนี้ที่เฟนฉีดก็คือจะเป็นสเปรย์ของ d'Alba คือตอนที่ไปเกาหลีอะเห็นคนซื้อเยอะมากในโอลิฟยังแต่ตอนนั้นก็แบบยังไม่ได้กดมาใช่ป่ะเราก็มาถ่ายใน TikTok เล่นแล้วก็เห็นว่าแบบคนรีวิวเยอะมากตอนกดสั่งคือเห็นว่าแบบยอดขายคือสามล้านขวดอะเขาก็จะเป็นเหมือนแบบสเปรย์ที่ช่วยฉีดแล้วทำให้ผิวเรามีความแบบ instant natural glow มันจะมีความแบบ glow แบบเป็นธรรมชาติให้ดูละอองเขาคือแบบมันละเอียดมากเห็นป่ะแล้วก็ถ้าเกิดดูดีๆอ่ะตั้งทิ้งไว้เขาจะแยกเป็นสองชั้นคือมันจะเป็นทั้ง oil แล้วก็เซรั่มคือในขวดเนี้ยเราสามารถเป็นได้ทั้งแบบบำรุงแล้วก็ฉีดหลังแต่งหน้าเป็นตัวที่ช่วยทำให้เครื่องสำอางจากที่มันมีความเป็นแป้งๆใครที่ผิว matte matte ไม่ชอบอ่ะคือฉีดตัวนี้ไปแบบผิวมันจะมีความฉ่ำเลยเว้ยแล้วก็เป็นสูตรวีแกนด้วยและสิ่งที่ขาดไม่ได้ กันแดดจ้าตัวนี้มันจะเป็นแบบ feel กันแดด tone up ไปรู้สึกว่าทาไปแล้วอะมันจะช่วยปรับให้สีผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นเห็นว่าเนี่ยตอนแรกกะว่าจากซีนเมื่อกี้จะตัดไปที่คาเฟ่เลยแต่ว่าอยากให้ดูผิวมันมีความแบบดูดิ จึ้งสระอึ้งมากอันนี้เฟนใช้เป็นรองพื้นที่มันแบบมีความ matte มากแต่ว่าดูดิ ผิวคือฉ่ำมากเลยอะเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อนะคะชื่อว่า ฮอส อ่านว่าอะไรเฟิร์น
ไม่รู้
อันนี้นะคะเรามาแวะกินร้านเย็นตาโฟชื่อว่าพัวกี่อยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์บางลำพูเลยทุกคนก็คืออยู่ใกล้กับโรงแรมเรามากโรงแรมคือแอบหลอนนิดนึง
น่ากลัวมาก เหมือนแบบเพิ่งอ่านเรื่องผีมาเกี่ยวกับโรงแรมเราก็เลยหลอน แล้วเหมือนในห้องน้ำอ่ะ ตรงตรง
อ่างล้างมือ
อ่างล้างมืออ่ะน้ำมันหยดลงมาจากเพดานแล้วมันเป็นน้ำแบบสีน้ำตาลอ่ะ
หยดจากเพดานเหรอ่
ใช
ไม่ใช่หยดออกมาจากก๊อกเหรอ
ไม่จากเพดานแล้วมันติ๋งติ๋งติ๋งอย่างเงี้ย
เฮ้ยทุกคนแล้วมันเป็นสีน้ำตาลแบบจริงๆอะตอนอาบน้ำก็คือแอบกลัวแต่ว่าต้องข่มใจ
อืม
เจฟเฟิร์นจะร้องกลับบ้าน
อืม
กินอิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อเดี๋ยวจะไปซ่อม freshjuice วิธีเน็ตไอมันก็จะเหนื่อยหน่อยๆ ได้แล้วน้ำส้ม อันนี้คือไม่ได้แบบมาแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวคือน้ำเขาอร่อยมาก
อร่อยมากเลยน้ำซุปอร่อย
คือมันรู้เลยว่าแบบมันสดอ่ะเอ้ยแล้วน้องจะไปลบที่ไหนเนี่ย
แต่แปลกๆนั่นดียังไม่เสร็จ
น้องไปลบที่ไหน เดินถัดจากร้านผลไม้ไปนะคะก็จะมีคาเฟ่เนาะคือจริงๆใครจะมาถ่ายรูปเล่นแถว
อืม
Phraathit อะคือสามารถมาแบบวันเดียวแล้วก็เดินได้เพราะว่าแต่ละที่อะมันใกล้ๆกันหมดเลยเดินมาไกลมาก ประมาณห้าเก้าเองมั้งถึงแล้วเนี่ยทุกคน ร้านที่เราอยากมานะคะทุกคนเขาจะอยู่ชั้นสองเลยเพิ่งรู้ว่าข้างล่างอ่ะจะเป็นร้านโคโคนัทที่มันเป็นร้านไอติมมะพร้าวที่แบบเพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าคาเฟ่จะอยู่ข้างบนคือมันอยู่ติดๆกันเลยทุกที่สามารถแบบเดินแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปได้ถ้าเกิดทุกคนไหว ขึ้นมาแล้วก็ช็อกเพราะว่าแปลกๆคนเยอะมาก เหมือนแบบทุกคนมาทำคอนเทนต์กันที่ Phraathit อะ เน็ตไอทุกหย่อมย่าคือใครอยากเจอคนสวยๆอะมา Phraathit เพราะว่าทุกคนมาทำคอนเทนต์กันเยอะมากร้านขนาดนี้ว่าธรรมดานะ ที่นั่งเต็มเราต้องมานั่งอยู่แบบลืบๆได้มาแล้วสลับจากของเฟนเป็นกาแฟของเจฟเฟิร์นเป็นช็อกโกแลตเจ้าเดิม ชน ทุกคนฟังนะความลับเน็ตไอก็คือมีรองเท้าเปลี่ยน มีกระเป๋ามีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายมีทิชชู่ซับเหงื่อคือเอาของมาเยอะมากดูดิ เวลามาแบบนี้ทีนึงนะก็คือเสื้อผ้าเฟนเตรียมมาเผื่อทุกคน เจฟเฟิร์นเพื่อนเจฟเฟิร์นอะไรเงี้ยมีเปลี่ยนหมด วันนี้ผิวดีมากอะไม่ได้พูดเล่น
อุ้ยไม่ค่อยค่อนค่อนค่อนข้างกร้านอ่ะ
สู้เฟนไม่ได้ไง ผิวกูดีมากเลยอะ คำถามคือ คนเยอะแบบนี้ทำคอนเทนต์ยังไง ชุดที่เตรียมไว้จะเป็นไม้หรือไม่ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่อีกร้านหนึ่งอยู่แถวๆนี้ เป็นร้านที่แบบขายพวกเสื้อผ้าของกระจุกกระจิก จริงๆร้านนี้ก็น่ารักนะ ไอ้ร้านเนี่ยแต่เรากินไม่ไหวแล้วอะเดี๋ยวเราจะเดินไปอีก สี่ร้อย เมตรนะคะ คือมาเนี้ยไม่ต้องใช้รถเลย เพราะว่าถึงมีรถก็ไม่มีที่จอด เฟนชอบถนน Phraathit มากเลยอะเพิ่งเคยมาเดินแบบจริงๆจังๆอะครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าถนนหรือว่าร้านต่างๆ มันมีความเป็นแบบโอทาวอะแล้วมันแบบถ่ายรูปน่ารักไปหมดเลย แล้วก็คนส่วนใหญ่อะจะเป็นแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งคือเยอะมากแล้วรู้สึกว่า vibe มันดีอะใครที่ไม่เคยมาอยากให้ลองมานะ มันแบบมันดีมากจริง คิดว่าปีเนี้ยน่าจะแบบเที่ยวไทยให้เยอะขึ้น เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราก็แบบเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เพิ่งมาสังเกตว่าเมืองไทยมันก็น่ารักเหมือนกัน อยากจะเคซี่
เพราะไม่มีแดด
อังกอร์บก
ไม่มีแดดก็มีฝนงงมาก
ตอนนี้ฝนตกแรงมากวิถีเน็ตไอ กรี๊ด ถึงแล้วนะคะทุกคนร้าน Something About Us แล้วดูฝน ตกแรงมาก มีกิฟอันนี้ด้วยกิฟลายดอกที่เราชอบ อันนี้ร้านเขาจะมีสองชั้นนะคะ เหมือนจริงๆแล้วอะ Something About Us มันจะมีร้านที่เป็นขายของแล้วก็เป็นร้านที่เป็นคาเฟ่ถ้าเกิดว่าร้านที่เป็นคาเฟ่จะอยู่แถวๆพระนคร กระเป๋าอันนี้น่ารักอะ สีสันแบบ summer สุดๆ นี่ไงทุกคนเห็นปะเขามีคาเฟ่ด้วยอยู่ที่ บี ที เอส กรุงธน คำถามคือเราจะกลับยังไงฝนตกแรงมาก อุ้ย เป็นเก๋ปะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับรถแล้วนะคะ ฝ่าฝนไป มันน่าจะตกไม่นานแหละ เพราะว่ามันมีแดดออกด้วย เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะคะ เราก็จะกลับรถแล้ว เราก็เลยจะปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากให้เราไปเที่ยวในกรุงเทพที่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย คลิปนี้ก็คือเน็ตไอดอลสู้ชีวิตสุดๆ ทั้งเปียกทั้งร้อน
Each time we have a quarrel, it almost breaks my heart. 'Cause I'm so afraid that we will have to part. Each night I ask the stars.